มาต่อกันนะ ต่อกันที่แปลงหมากของคุณตานะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะ น้ำหยดมาถึงนะครับ
เอาให้เงินซื้อขนม
ไปยังครับยาย
จะวางสั่นเอาเอาขันมาเอานี่ก็เอาสองร้อยเอา
โอ้ว่า
เอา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 
ว่าดอกยายเอาไว้ซื้อ
อืม
ไปนั่งอยู่นำกันเด้อ
นี่ฮะ
มันไหลมาหอดผีแห้งแล้วบัดนี้
กันเฮ็ดจังซี่มันน้ำมันไหลไปบ่ได้แม่นบ่
ครับ ครับ
ค่าอ่าง
คุณตากลแอ่งไว้ให้น้ำขังน้ำไว้นะครับ
ฮะ แต่ว่าต้องใช้สมาธิอยู่นะ
คุณตาขุดตั้งแต่เช้า
เออตั้งแต่ดึกมาก
ตั้งแต่ตีห้านะครับ
มันไหลแล้วเฮ็ดจังซี่เพราะว่า
คุณตาแข็งแรงมากครับ
ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่น้ำ น้ำมันบ่อยู่เพราะว่าสถานที่เขาบ่ประกอบสั้น น้ำมันไหลไปเลย
สถานที่ค่อนข้างชันนะครับ ทีนี้เวลาน้ำไหลก็ไหลออกข้างนะครับ อันนี้เราขุดไว้ก็คือ ให้น้ำ เป็นแอ่งแบบนี้นะ ขังน้ำไว้นะครับ อันนี้ใช้น้ำประปาครับ น้ำประปาแรงดันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ใช้ใดนะครับ อันนี้ โอ้โห ครับวิวสวยมากๆครับ ถ้าเกิดว่าต้นหมากนี่สูงใหญ่นะ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นร่มเงานะ ครับเอาไว้ถ่ายรูป นี่ฮะ ปลาเยอะมากนะ ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับ ปลาบอนปลาบอน ปลาฝั่งทางนี้ก็มี สูบน้ำออกจับปลา ปลาไหล เดี๋ยวรอบหน้ามา จับปลาทำต้มปลากินนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว จบภารกิจแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องการเกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ รอบหน้าจะมาจับปลานะครับรอบหน้า วัวเขียว รถไถนาในตำนาน อากาศร้อนมากเลย ไกลมากๆนะครับ สองร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ครับวัดจาก สายน้ำหยดนะครับ ครับคุณตานะครับอู้คุณตา ยายที่เอ่อเท่านะครับ โอ้นะ ก็หมากก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบนะสองร้อยห้าสิบต้นมีบางส่วนที่ตายไปนะครับ อันนี้ก๊อกสองทาง นะครับ เปิดปิดทางไหนก็ได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ